นี่ผัดยาดอง
อืม หินดังดีเว้ย
<laughs> นี่มันบ่ หัวหอม
เอ้ย
เวลากินกับอัน แกงผักขี้เหล็กมันคือเข้ากันดีแท้
มันถือกัน
เนาะ แซ่บแท้เดะ
บ่ได้ใช้แกงน้ำบ่
ใส่จั่งใด
ใช้เบิ้ลหัวนั่นละใส่ในหม้อขี้เหล็กน่ะ
บ่รู้ว่าเลาเฮ็ดจั่งใด แต่บ่เห็น
เอากินอาจารย์กินดิบบ่
เหนียบ
นั่นล่ะประทานหัวหลายๆเขาใส่เลยใส่ในอ้อมขี้เหล็กน่ะ แห้งคักเข้าไปอีก
แซ่บอีกคือกัน
ครับ
โอ้ สิบ่หวานจ๊วยๆบ่
ไว้
มันสุกเนาะ
<laughs> อมล้อมแล้ว
น้ำเก๊กฮวยจักหน่อย
วางโควิดเข้าให้กินอันนี้แหละ พวกสมุนไพร
แซ่บเด้ เราน่ะมักกิน เวลากินกับอันแกงผักขี้เหล็กนะครับ เอาเต็มปากเลย
อืม
เฮ้ย
แม่น
อู้ แหล่ปื้อๆ
เกี่ยวใหม่ๆ
เฮ็ดแจ่วจั่งใดมันคือแหล่
<laughs> เติมสองเทื่อได้นี่แก้วนี่ สดเอาไว้
หาสดแล้วมันแซ่บ
อ้าวไม่กินข้าวไอ้หนู
ป้าขึ้นไปเบิ่งแล้วเด้อป้า หวายน่ะ ผมบ่ฮู้ว่ามันแตกยอดอ่อนบ่ กับบักหุ่งอ่ะป้าอยากได้เอามาตำไปเอาโลด
ฟังกับบ่เป็นนั่งอยู่ผู้เดียวป้าบ่ค่อยฟังดอก
เห็นมัน
ถ้าตำตำยามมื้อแลงเอิ้นติล่ะสิลงมา <laughs> สิมากินนำดอก
เมื่อได้เพิ่นจีดมาที
เออ เดี๋ยว มื้อใดป้าอยากป้าบอกเดี๋ยวสิบอกครูจีนมาตำ
เป็นแนวใด
ผมแซ่บเนี่ย
เคยกินอยู่เทื่อหนึ่งมันแหลวคักอีหลีแหละ
อันใด
ตับ
มันก็ สิว่าจั่งใดล่ะ
ผมกินบ่เป็นแต่กี้ผมก็กินบ่เป็นได
มันออกรสชาติหวาน
เป็นแท้จุบตับย้อนน่ะเนาะอาจารย์เนาะ
เอออันนั้นที่ มันสิออกแข็งจักหน่อยเออ
แข็งกระตัด กระตัดเลือด
เคยกินแล้วแต่ว่า
ตับยอนมันนะ
มันคือบ่เป็นคือ เขาเว้านะตับหวานมันคือ
แต่ตับหวานต้องลวกจักหน่อย
มาทำอะไร
กิน
ถ้าตับหวานตามร้านค้าน่ะที่เขากินน่ะ
ซอยจุ
เขาสิต้มน้ำเดือด
เขาเขาสิ ใส่น้ำตาลนำได้หมดน่ะนะ ใส่น้ำตาลเอาไปลวก
แม่น
มันสิหวาน ตับหวาน ตามร้านค้านะเมนูตับหวานตับหวานลวกนะ ถ้าสั่งเขานะ
มีครับ กินเบิ่งกินไปแล้วมันแหลวคือจังมันบ่มีมันบ่คือเนื้อมันแหลว
แม้มันเป็นตับเนาะมันก็ธรรมดาแหล้ว แต่ว่ามัน ถ้าเจ้ากินดูๆเจ้าสิรู้ว่ารสชาติมันสิออกหวานๆ
มีข้าวยัง
มันสิมีหวานอยู่ หรือว่าเจ้ากินหวานหลาย แล้วเจ้าบ่รู้จักแล้วว่ารสชาติมันหวานหน่อยหนึ่งหั้นนะ คือจั่งทางนี้บ่ได้กินหวานหลายเดะ
บี
มันสิเวลากินตับหวานมันสิรู้รสชาติน่ะ
บีนะขมอำลำตะกี้ยังบ่ฮู้จักเดี๋ยวนี้ฮู้จักแล้ว
เออขม
คักแล้วบัดนี้ต้องขมขมขม
อืม บ่ขมบ่แล้ว
เออ
<laughs> เฮ็ดแจ่วธรรมดาแหละ
แต่ว่าตับนี่ยังเข้าบ่ถึง
ข้าวได้ปีใหม่เด้นี่ เมื่อแล้ว
<laughs> พริกไหม้บ่
อืม
โอ้ยเติมสามเทื่อ
หายาก
โพดโพอีหลีเนาะ
สวดเอาเลย
อืม สดแล้วมันแซ่บ
วัยรุ่นสมัยเขากินกันแรกๆเขาไปนอนเนาะ แบบวิทย์มีเตียนอนเบิ่งนาฬิกา 5 ทุ่ม
ผู้บวชบ่ทันนี่แนวกินบ่พี่ติ๊บก็ลงมาเก็บเอาเหรอ
6 ทุ่ม
ครับของผมปลูกแล้วมันบ่อยากขึ้น แต่ว่าเอาขี้เถ้าใส่ผัดงามแหม
ป้าประคบประงมกว่าสิได้ซ้ำนี่
งาม
อ่ะลองดูบาด
ปีนี้ผมบ่ได้ใส่อั่น
บ่ได้กิน
ปุ๋ยอันนั้นแหมปุ๋ยยูเรียแหมป้า บ่ได้ใส่ มันบ่มีเวลาเบิ่ง ออกไปบางแห่งก็ลืมว่าสิซื้อปุ๋ยมานำเดะนี่
ป้าก็บ่มียูเรียคือกันเอาปุ๋ยมาซื้อปุ๋ย
อืม
ครับบ่
หอมพริกบาดมันหัวไหม
มันมีอันใดก็ใส่อันนั้นนะบ่อยากซื้อ
อืม
เนาะ
แม่น หอมพริก อืม
นอนทาเที่ยงคืนไปตอนเขาขามันว่าเนื้อมันต้องเต้นตึกๆห้ามือมันบอกคุยกัน
เนี่ย
ยอดยึกๆแล้วขันขาใหม่ๆ
ดูมัน
อยู่บ้านนั่นบอกพ่อเฒ่าน้อยว่าอั่นยามเจ้าขาควายน่ะเอิ้นแหน่ข้อยจะไปกินข้าโคงแม่น ข้อยอยากกินบักพร้าวอะนะค่ำสองค่ำข้อยก็เอาดอกมัน
เออ
เดี๋ยวสิเอิ้นดอกเพิ่นว่า <laughs>